เอาแป๊บหนึ่งแป๊บอ๋อเลนกล้อง การตัดต่อแบบใหม่ที่ผมเป็นคนตัดเองเป็นไงสวยไหมครับทุกคนผมตัดเองนะ <laughs> Hello ก็ต้องขอ กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็ผม QXMDC Channel หรือว่าเสือน้อยใจกันนะครับผมวู้หรือวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft P เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบ ตัวเต็มแล้วครับ ตัวนี้ไม่ใช่แบบปลดล็อกทุกอย่างเนาะตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับผมอันนั้นก็ไม่ใช่ตัวเต็มเนาะแต่นี่ตัวเต็มแล้วนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เรามี mod add-on หรือว่าเป็น mod มาแจกกันอีกแล้วนะครับมันชื่อ add-on ว่า อะไรเดี๋ยวคนคิดเอาไม่ใช่แล้ว มันชื่อ add-on ว่า Animal หรือว่า Zoo ก็ได้นะครับผม Animal แปลว่าสัตว์เนาะก็คือเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองครับเป็นสัตว์ในป่าสะวันนาป่าโอ๊กต่างๆนะครับผมก็ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่เพิ่งมาดูคลิปไปคลิปแรกคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเราจะได้ถึงร้อย sub กันเร็วๆนะตอนนี้สามสิบหกแล้วนะครับก็ใกล้จะเออไม่ใกล้แล้วแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมไป ก็ในส่วนของ add-on นี้ add-on นี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีค่อนข้างเยอะถ้ากดเข้าไปที่ช่องเก็บของของเราเลยครับ นี่นะผมมันก็จะอ้าวเอ้ย เอ้ย เฮ้ยมันหายนี่ครับผมถ้าเราลง add-on นะครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดไอ้นี่ครับผมขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆก็ให้เราเปิดกันตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผมนะครับเป็นคติสอนใจนี่เปิดกันตรงนี้เหมือนเดิมครับผมพอเปิดเสร็จแล้วก็แล้วก็ใช้ add-on ได้ผมมันก็จะมีพวกต้นไม้มีพวกจอมปลวกมีหินด้วยนะมีพวกของประดับตกแต่งใน mod ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีของเพิ่มเข้ามาก็จะมีบล็อก มี เอ่อ มีพวกชุดอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนของ Monster Spawn นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบพวก monster มารีวิวนะครับผมซึ่ง monster นะมันจะมีตั้งแต่ไข่ฟองนี้เลยครับผมนี่ที่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้างใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับผมตัวแรกก็คือ งูนั่นเองนะผมจะเป็นงูเหลือมหรือว่าอาคาอนาคอนด้าก็ได้ผมก็จะมีโมเดลประมาณนี้สามารถแลบลิ้นได้แล้วก็ขดตัวได้สามารถโจมตีสัตว์ที่เป็น เอ่อ ต่อตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ อีกัวน่านะครับหรือว่าเสือป่าใหญ่นะครับผมก็จะอยู่แถบๆสวาน่าครับซึ่งมันไม่ถูกกับสิงโตนะ ต่อไปนะผมจะเป็นในส่วนของ เออกวางหรือว่าเก้งหรือเออน่าจะเป็นกวางเก้งประมาณนี้นะผมซึ่งอีกัวน่านะครับก็จะมาล่านะครับเรียบร้อยเฮ้ยมันมีโมเดลด้วยครับมันจะคาบเนื้อไว้ที่ปากน้องก็เป็น เออรายละเอียดของ add-on นะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของเสือนะครับเสืออะไรไม่รู้นะผม ใครรู้จักก็คอมเมนต์ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกวางเลยนะครับกวางหรือว่าเก้งประมาณนี้ผมก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์มากนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของไรโนหรือว่าแรดนั่นเอง นะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของทุกคนรู้นี่คือ สัตว์กู้บ้านกู้เมืองของเรา ช้างครับผมโอ้โหช้างแอฟริกานะครับหรือว่าช้างเอเชียผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมช้างเรามีสองประเภทนะครับไป ต่อไปผมจะเป็นในส่วนของตัวนี้อะไรวะ กวางเหรอเก้งเหรอ แพะหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะต้องขอโทษกันด้วยไปนะมันจะเป็นในส่วนของเออเม่นเอ้ยไม่ใช่เม่นสกังนะครับเดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลยผมก็ผมจะรีวิวแค่สองเซตนะที่เพราะว่า mod มันค่อนข้างเยอะส่วนที่เหลือก็ให้ทุกคนไปรีวิวกันเองเล่นลองเล่นกันดูนะครับลองสัมผัสกันนะครับ เออการดูไม่เท่ากับการการสัมผัสนะครับ เอ้ภาคปฏิบัตินะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของไบซันนะครับนายกประเทศเราคือตัวนี้นะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องบินต่อไปครับผมนี่ ตัวนี้ขอนำเสนอโอ้โหดูดูเอาแล้วครับเอาแล้วครับเขาเริ่มแล้วครับเขาเอาแล้วครับคือเจ้าป่าของเราสิงโตตัวต่อไปนะผมจะเป็นในส่วนของชีต้านะครับผมก็จะมีโมเดลคล้ายกันนะมันกำลังจะไปล่าควายเรียบร้อยครับควายเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะเป็นในส่วนของนกกระจอกเทศนะครับ ต่อไปจะเป็นอะไรอะ จะเป็นอีกัวอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับผมใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของเออ มันจะเป็นในส่วนของ กวางเก้งกระทิง มันจะเป็นตัวอะไรผมไม่รู้นะแต่ผมเคยเห็นในสารคดีแต่ผมลืมชื่อ ไว้นะครับจะเป็นนกอะเป็นแร้งนะครับแร้งโอเครอเรือต้องชัดนะครับ แร้ง <laughs> ต่อไปนะครับผมจะเป็นสิงโตเพศเมียนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวกินมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวต่อไปกันเลยครับผมซึ่งผมจะรีวิวให้แค่นี้นะครับผมก็ของในมอดนี้มีค่อนข้างเยอะนะแต่เราจะรีวิวแค่บางอย่างนะครับนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับผมก็มาดูชุดแรกกันเลยครับผมเดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะครับผม อ่า โอเค ใส่ให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นในชุดในส่วนของชุดนะครับเป็นชุดหนังจระเข้นะครับผมก็จะประมาณนี้แค่แค่มีชุดนี้ก็บ่งบอกแล้วนะว่าวันนี้ต้องมีจระเข้นะครับเราไปดูชุดต่อไปกันเลยครับผมก็ชุดนี้นะครับก็ชุดนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะบั๊กไหมแต่ผมบั๊กตรงเสื้อนะครับ ก็ชุดก็จะประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันบอกเลยครับผมชุดนี้ผมชอบที่สุดในมอดนี้เราก็คือชุดอ่าขน ขนในส่วนของขนอะไรนะขนม้าลายครับผม แล้วก็มีหอกนะครับผมซึ่ง damage ก็ค่อนข้างแรงเดี๋ยวเราจะมาตีเออช้างให้ดูนะครับผมนี่ก็แรงนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไม่ได้สอนลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าให้ผมแจก mod อะไรหรือว่าให้เล่นเกมอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยว่าผมตัดเก่งหรือเปล่านะครับ ก็ผมใช้ เอฟ ดี ดี ครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ก็บอกต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ